สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นหม้อหุงต้มสแตนเลสแบบมีหูหิ้วครับ เซตนี้มีทั้งหมดห้าใบครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กครับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ทำจากสแตนเลสอย่างดีครับ หนา สแตนเลสหนาครับ พอยกจะรู้สึกเลยว่ามันหนักครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กสุดครับ ตัวนี้ตัวใหญ่สุดนะครับ